갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.첫 눈에 반한다는
ไอเดียดีมากเลยนะ
สวัสดีครับ
이야 기가
สวัสดีครับสวัสดีครับ
널 보는 순간 이 해 가 됐 어.
มะพร้าวน้ำหอมแท้จากสวนค่ะ
매 번
นี่
กินน้ำอะไรกันดี
야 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 야
เป็นร้านของคนที่บ้านนะครับ
널 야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 
พี่มาลีนะ
내 맘을 고백 하
น้ำมะพร้าว
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวนน้ำหอมบ้านแพ้วแท้ค่ะ
มาอุดหนุนได้ครับวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้วันสุดท้าย
โอเคครับผมมาช้าผมมาช้า
น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่ง เอาน้ำอันนี้เนาะ
เออนี่นะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
โอเค
ขายดีมากเลยนะครับเนี่ย
ขายดีจนหมดจะกลับสวนแล้ว
เออจะหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยมะพร้าวมาจากไหนครับเนี่ยมะพร้าว
มาจากบ้านแพ้วค่ะสวนเราเองค่ะ
บ้านแพ้ว โอ้สวนเราเองเลย
ใช่ค่ะบ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ
อืม
มาไกลเลยพี่เอาน้ำอะไรดีคะให้ดื่มให้ดื่ม
ให้ดื่มให้ดื่ม
ให้ดื่มวันนี้วันนี้อยากให้
วันนี้วันนี้อีกให้วันวันสุดท้ายใช่ไหม
วันนี้อยาก
แม่ค้าใจดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆถ้าใครถ้าใครเจอแม่ค้าคนนี้นะครับนี่นะครับใจดีมากเลยนะครับ
นมสดก็อร่อยนะคะเดี๋ยวจะปั่นให้ทาน
เออ นุ่น
โอเคโอเค
น้องใหม่ก็เอา
โอเคได้ได้ได้ตัวเองเอาน้ำอะไร
นี่แหละ
อ่าเอาเอาน้ำอะไรก็ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่ให้
ฮะ
เดี๋ยวนม
พอแล้วพอแล้ว เอานมสดแก้วหนึ่ง
ได้อันนี้เดี๋ยวเอาให้
เออโอเค
สดเจ๊มาลีค่ะ
อ่าสวนเจมารีนะครับนี่อุดหนุนได้นะครับ
อร่อยนะคะ
นะอ่านี่นนนน
น้ำตาลสดค่ะ
คนรีวิวสินค้านะครับนน <laughs> วันนี้วันสุดท้ายนะครับของเจมารีนะครับถ้าเจอเอ่อออกจากตลาดนี้แล้วไปไหนครับเนี่ย
วันนี้วันสุดท้ายค่ะเจ๊มาลี เอ่อจะไปที่เอ่อเดินหน้างานที่ศาลากลางชลบุรี
อ่า ศาลากลางชลบุรีนะครับเพื่อนๆที่อยู่ชลบุรีนะครับก็อย่าลืมแวะไปนะครับผม
ลดแลกแจกแถมนะคะถูกที่สุดในสามโลกค่ะ
อ่า ร้านพี่มาลีนะครับขายน้ำมะพร้าวนะครับหรือว่าน้ำตาลสดแท้ๆเลยนะครับเนี่ย
สิบบาทไม่มี ตามอำเภอจานค่ะสวน
อ่านี่นะครับเจ๊มาลีนะครับ
สวนโชคประเสริฐทรัพย์ค่ะ
อ่ามะพร้าวน้ำหอมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะสวนโชคประเสริฐทรัพย์นะคะ
โอเคครับอมรินทร์ทีวีด้วยนะครับศาลากลางเดือนหน้าใช่ไหม
ได้
วันที่เท่าไหร่ครับวัน
วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามใช่ไหมครับนี่ก็จะเป็นร้านต้นมอสนะครับนี่ไอเดียดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเลี้ยงมอสในในขวดแก้วนะครับหรือว่าโถแก้วนะครับเนี่ย
ขายไหมเหรอครับ
ขายครับ
อันนี้กี่บาทเหรอ
แล้วเป็นนกเรซินตัวนี้ห้าครับตัวนี้ห้าหมดเลย
ครับ
เรซินนะ
พี่ทานหรือยังเนี่ยยังไม่ได้
นกน่ารักมากเลยนะครับ เนี่ย
กี่บาทเหรอ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทเหรอ อยากซื้ออ่ะ
ตัวเองได้ทานหรือยัง มะพร้าวเขามาเหมาไปเมื่อเช้า
เออ
ยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้เปิดร้านเลยโทร
อืม หวานมากเลยนะครับเพื่อนๆ หวานหอมด้วยเนาะ
ใช่หอมของแท้เลยค่ะ หนูไม่อยาก
อืม หอมมาก หอมมาก หอมมากเลย นะครับ พี่ใหม่ก็รอน้ำมะพร้าวอยู่นะครับ เอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไร น้ำปั่น น่าจะเป็น อันนี้น้ำปั่นอะไรครับเนี่ย น้ำปั่นมะพร้าว
อันนี้ มะพร้าวปั่นนมสดค่ะ
มะพร้าวปั่นนมสดนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ หลาย อ่า สินค้าหลายผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ น่าทานมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ เอาอีกแก้วนึงไหม
อ่ะซื้อไปฝากป้าเล็ก
อ่า โอเค โอเค
อันนี้จะหมดแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
หอมหวานมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูขอฝาก
เอาอีกไหม เอาอีกก็ได้
บางคันเนียงมัน
ฮะ เอ่อบางยัวแต่อนุได้สามสิบบาท
อ๋อจ้ะ
คิดคิดแค่อันนั้น อันนี้ไม่คิด อันนี้ให้ชิมฟรีเลย
จ้ะ
โอเค โอ้แม่ค้าใจดีมากๆเลยนะครับ
แม่ค้าใจดี
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยจะเอามาเจอแล้วนี่หนูให้ไปห้าสิบต้องทอนยี่สิบสิ
โอ้ เอาแม่ค้า เอาซะแล้วแม่ค้าจะแถมแล้วรถแหลกแจกแถมแล้วเนี่ย
แม่ค้าใจดีจะแถม โอเค โอเค
ตื่นเต้นค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่มีอะไรหิ้วเหรอ
เดี๋ยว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  แม่ค้าก็ตื่นเต้น
นะครับ พี่มาลีนะครับ แม่ค้าใจดีมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ
นี่ นี่เป็นมะพร้าวที่จะเอาไปปลูกใช่ไหม เออ ขอดูหน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ แปลกมีสามหน่อค่ะ
มี มีสองหน่อ สามหน่อ
สามหน่อค่ะ
ว้าว นี่นะครับ
หายากค่ะ
มะพร้าว
ออกสามสาม
ออกสามหน่อนะครับ นี่นะครับ
เป็นน้ำหอมแท้ แล้วก็สามหน่อ เมื่อเช้าสองหน่อมีคนเหมาไปหมดแล้ว
อันนี้
อ๋อ
ขายกี่บาท
น้ำหอมแท้
อันนี้ตอนแรก ว่าจะเอามาโชว์อย่างเดียว
ตรงนี้ ต้นนี้ต้องประมูลแล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้องมาหมดแล้ว ต้นสุดท้ายแล้ว
อ่า ต้นสุดท้ายแล้วต้องประมูลแล้วมีสามหน่อนะครับ เนี่ย เป็นมะพร้าวที่แปลกมากเลยนะครับ
โอเค ให้อ่าเริ่มต้นประมูลได้เลย
อ่า เริ่มต้นประมูลได้เลยนะครับ เนี่ย สามหน่อแปลกหายากนะครับนี่นะครับ
ค่ะโทรมาสอบถามได้ค่ะ โทรมาสอบถามได้
หน่อแปลกหายาก
อันนี้ก็จากสวนนะคะ เมลอนจากสวน
นี่ นี่ นี่ก็เป็นร้านของพี่ พี่มารีใช่ไหม
อ่าเป็นร้านเพื่อนค่ะเมลอนจากสวนสวนสุพรรณ
อ๋อ นี่นะครับ เป็นเมลอนมาจากสวนเลยนะครับเพื่อน
ชิมได้แต่แม่ค้าไม่อยู่
ๆ นี่นะครับ โอ
ชิมได้แต่แม่ค้าไม่อยู่
้ นี่ นี่มีให้ชิมด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ มินต้าชิม มินต้าชิม อ่ะ อ่า มินต้าให้มินต้าชิมนะครับ
พาไปไหนวะน่ะ
จ้าเดี๋ยวเติมแล้วจ้า
จ้าจ้าโอเค
สวยมากเลยนะครับ นี่เมเมเมลอนของตัวเองนะครับ สวนตัวเองเนาะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.